สวัสดีครับผมอาจารย์ณุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดปีฉลูการทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช 2568 ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปนั่นเองนะครับเพราะว่าในช่วงท้ายคลิปนั้นผมจะมีการทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนให้ด้วยโดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมว่าดวงชะตาของท่านนั้นในแต่ละช่วงเดือนจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีฉลูครับดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 โดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีฉลูในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่3ดาบสัญลักษณ์รูปดาบตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัญหาอุปสรรคแต่ว่าไพ่3ดาบนั้นน่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของท่านมากกว่านั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ให้ระมัดระวังความใจร้อนวู่วามให้ระมัดระวังความโมโหโทโสมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับบางทีอยู่ดีๆก็มีคนพูดไม่เข้าหูอาจจะปี๊ดแตกในลักษณะแบบนี้ถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ดีมันมีโอกาสนะครับที่เรื่องมันจะบานปลายใหญ่โตอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่สามดาบเนี่ยยังตีความหมายได้ว่าสิ่งบางสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นได้มุ่งหวังเอาไว้มันอาจจะไม่เป็นดั่งหวังไม่เป็นดั่งใจอย่างนี้เป็นต้นหรือไพ่ใบนี้ในกรณีที่เกี่ยวข้องกับความรักก็คืออกหักผิดหวังถูกเทถูกทิ้งเจ็บปวดกับความรักอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพนั้นให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกทางเดินหายใจพวกปอดอย่างนี้เป็นต้นโควิดในช่วงนี้ก็กลับมาแล้วนะครับต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกเส้นเลือดหัวใจตีบอย่างนี้เป็นต้นคนที่มีอายุมากแล้วก็ควรที่จะมีการตรวจสุขภาพตรวจหัวใจด้วยนั่นเองนะครับ ชาวปีฉลูครับดวงชะตาคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้เป็นช่วงกลางปีพอดีหากชาวปีฉลูท่านใดอยากจะทราบว่าดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์ณุติดต่อมาทาง Line ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมอาจารย์ณุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่2ไม้เท้าไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเป็นแบ็คให้ส่งเสริมสนับสนุนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนั่นเองนะครับบางทีบางท่านถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้การงานของท่านนั้นมันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนงานใหม่ได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติบางท่านจะมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปดูงานเพื่อไปท่องเที่ยวเพื่อไปพักผ่อนหรือแม้กระทั่งการไปทำงานที่ต่างประเทศนั่นเองนะครับถามว่ามีไพ่2ไม้เท้า คล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาเอ็นดูส่งเสริมสนับสนุนนั่นเองนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะหมายถึงญาติผู้ใหญ่ของท่านหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาคนที่มีอำนาจที่เหนือกว่าท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผู้ใหญ่คนนี้ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยท่านนั้นมาช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆนั่นเองนะครับบางทีอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วแบบนี้ก็ได้หมดเลยนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้แต่ที่แน่ๆก็คือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่สี่ไม้เท้าไพ่สี่ไม้เท้าก็หมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดปีฉลูบางท่านนั้นอาจจะถูกให้ออกจากงานถูกเลิกจ้างหรือว่าออกจากงานมาแล้วอาจจะไม่หวนกลับไปเป็นลูกน้องไปเป็นลูกจ้างเขาอีกนั่นเองนะครับอาจจะออกมาทำมาค้าขายทำธุรกิจกิจการของตัวเองอย่างเช่นบางทีบางท่านนั้นอาจจะมาลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญหรือว่ามีการเปิดร้านค้าอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับแต่จะเริ่มจากธุรกิจเล็กๆกิจการเล็กๆก่อนนั่นเองขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังนั่นเองนะครับในที่สุดแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบ ถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านนั้นจะได้เป็นใหญ่เป็นโตผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนมีโอกาสที่จะขยับตำแหน่งนะครับคนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนจากเป็นพนักงานปฏิบัติการธรรมดาอาจจะไปเป็นหัวหน้างานเป็นทางด้านของผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการเป็นฝ่ายบริหารอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะส่งเสริมดีมากๆตัวท่านเองนั้นเป็นคนเจ้าระเบียบผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นถ้าได้ทำอะไรนี่นะครับทุกอย่างต้องเป๊ะและที่สำคัญก็คือว่าเอาจริงเอาจังดุมากๆอย่างนี้เป็นต้น บางทีบางท่านถ้าได้ไพ่ใบนี้เขาตีความหมายได้ว่าถ้าได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วอาจจะเป็นคนที่แบบถือยศถือศักดิ์อยู่สักหน่อยนั่นเองนะครับอาจจะไม่ลงมาคุกคลีตีโมงกับลูกน้องทีมงานสักเท่าไหร่ระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะไม่ค่อยได้ใจลูกน้องทีมงานสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับลูกน้องทีมงานนั้นอาจจะกลัวเกรงต่ออำนาจบารมีของท่านแต่ว่าลึกๆในใจแล้วนี่นะครับเขาอาจจะไม่จริงใจลับหลังสับเละในลักษณะแบบนี้แต่ว่าตัวท่านเองนั้นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยส่งเสริมดีมากๆนั่นเองนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือว่ากับลูกน้องทีมงานนั้นอาจจะลงมาคุกคลีตีโมงกับเขาบ้างจะดีนั่นเองนะครับจะได้ใจเขาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะออกมาทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองก็จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่หล่อแหละเอาจริงเอาจังมากๆอย่างนี้เป็นต้น ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ Justice ผู้ที่เกิดปีฉลูท่านใดที่ทำงานรับราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ในกระทรวงที่ปกครองคนหมู่มากเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมเป็นนักกฎหมายเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาคนที่ทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นหรือว่างานใดๆที่มันเกี่ยวข้องกับความละเอียดเยอะๆนะครับเช่นคนที่เป็นนักออกแบบเป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆคนที่เป็นฝ่าย HR ฝ่ายบุคคลต้องควบคุมคนจำนวนมากต้องควบคุมกฎในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับคนที่เป็นฝ่ายบัญชีการเงินนะฮะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกตัวเลขนี่นะครับความละเอียดเยอะๆนี่ก็จะดีหรือแม้กระทั่งคนที่วางโครงข่ายเกี่ยวกับระบบ IT ระบบคอมพิวเตอร์งานด้านนี้จะดีงานอะไรที่มันจะต้องเน้นความละเอียดรอบคอบเยอะๆอย่างเช่นพวกข้อกฎหมายพวกกฎระเบียบอะไรต่างๆพวกนี้จะโดดเด่นมากๆสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูนั่นเองนะครับไพ่ Justice ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นมีโอกาสนะครับที่จะได้ติดต่อหน่วยงานราชการด้านเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือว่าตัวท่านเองท่านถ้าหากว่ามีไพ่ Justice มันตีความหมายได้ว่า ตัวท่านเองนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในการตัดสินใจในการทำอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องส่วนตัวต้องละเอียดรอบคอบคิดให้เยอะก่อนที่จะตัดสินใจไม่ใช่ใจร้อนวู่วามตามกระแสระวังไว้ด้วยนะครับว่ามันจะเกิดข้อผิดพลาดไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นจะมีโอกาสได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับหรือว่าในบางกรณีก็อาจจะหมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะเป็นโจทยื่นฟ้องอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นั่นเองถ้าว่ามีไพ่ Justice นั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3นี่คือไพ่สี่ดาบไพ่สี่ดาบนั้นผู้ที่เกิดปีฉลูต้องระมัดระวังบางทีบางท่านนั้นอาจจะตกงานว่างงานต้องวางแผนเอาไว้นะครับแผน2แผน3ต้องมีนะฮะแต่ว่าดวงชะตาของท่านนั้นมันคล้ายๆกับว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยอาจจะฝากงานใหม่ให้หรือว่าจะไปช่วยคุยให้ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่สี่ดาบเนี่ยมันจะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูที่ทำมาค้าขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายพวกเหล็กก่อสร้างหรือว่าจำหน่ายเหล็กจำหน่ายโลหะพวกอลูมิเนียมสแตนเลสนะครับทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้จะดีหรือแม้กระทั่งพวกเครื่องจักรกลขายรถยนต์รถยนต์ใหม่รถยนต์มือสองหรือว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ใหม่รถจักรยานยนต์มือสองรวมไปถึงพวกเครื่องจักรกลการเกษตรเครื่องจักรกลในโรงงานอย่างนี้เป็นต้นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการเกี่ยวกับด้านนี้จะดีมากๆชาวปีฉลูนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดปีฉลูกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่สี่เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่2ถ้ามีไพ่สี่เหรียญก็หมายความว่าให้ระมัดระวังเรื่องการเงินเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งใดที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อในช่วงนี้อย่าเพิ่งซื้อนะครับผมหรือว่าตัวท่านเองนั้นถ้าจะลงทุนได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบก่อนตัดสินใจ อย่าไปเชื่อฟังใครอย่าไปตามกระแสนะครับต้องศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองจะดีที่สุดนั่นเองนะฮะในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นมีเงินมีทองอยู่แล้วอย่าไปให้คนอื่นหยิบยืมนะครับแม้กระทั่งคนใกล้ตัวญาติสนิทรวมไปถึงเพื่อนสนิทอย่างนี้เป็นต้นคือยืมไปแล้วจะได้คืนยากหรือว่าไม่ได้คืนเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสรุปแล้วก็คือว่าถ้ามีไพ่สี่เหรียญนั้นการเงินการทองของท่านต้องประหยัดในด้านของค่าใช้จ่ายต่างๆคนที่หาเงินได้เยอะๆก็ต้องระมัดระวังบริหารจัดการด้านการเงินให้ดีด้วยกันแล้วกันนะครับถ้าใช้ไม่เป็นมันก็หมดทันทีนั่นเองนะฮะผู้ที่เกิดปีฉลูครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดปีฉลูกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับไพ่ King of Cup ก็หมายถึงไพ่กษัตริย์ถือถ้วย คนรักคู่รักของท่านนั้นจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วบางทีอาจจะเป็นชาวต่างชาติเช่นถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนไทยอาจจะมีคู่มีแฟนเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเป็นลูกครึ่งหรือไม่ก็คือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยแต่ว่าเขาจะช่วยเหลือ support ท่านได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 ก็คือไพ่2ไม้เท้าคนรักคู่รักของท่านนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่ดีไพ่ The Lover นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 เนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่มีการเอาแผ่นกระดาษมาปิดไว้เพราะว่ามันจะเป็นรูปวาดของผู้ชายผู้หญิงเปลือยเปล่านั่นเองนะครับมันจะผิดกฎทาง YouTube เขาช่องของผมจะมีปัญหานั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ให้ระวังมันจะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตทำให้เกิดความหวั่นไหวหักห้ามใจไม่ได้มันมีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดปีฉลูโดยตรงอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านก็ได้ฉะนั้นถ้ามีคนรักคู่รักก็ต้องดูแลใจเติมความหวานให้แก่กันหน่อยนั่นเองนะครับคนเราคบกันไปนานๆเนี่ยบางทีความรักมันจืดชืดนั่นเองนะครับมันไม่เหมือนกับรักกันใหม่ๆคบกันใหม่ๆน้ำต้มผักก็ยังว่าหวานฉะนั้นควรที่จะมีการเติมความหวานเติมน้ำตาลให้แก่กันด้วยมันจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีสำหรับตัวท่านนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่1ตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าไพ่3ดาบนั้นให้ระวังอกหักผิดหวังถูกเทถูกทิ้งกับเรื่องของความรักเจ็บปวดกับความรักในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นผู้ที่เกิดปีฉลูต้องทำใจเอาไว้บ้างนั่นเองนะครับหรือว่าเผื่อใจเอาไว้บ้างอย่างนี้เป็นต้น คราวนี้เราจะไปทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนกันบ้างว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีฉลูในช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปี 2568 นั้นแต่ละช่วงเดือนดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่สี่ไม้เท้าหมายถึงในช่วงของเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่า ผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นจะมีโอกาสได้ทำธุรกิจ หรือว่าลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ บางท่านอาจจะออกจากงานมานะไม่เป็นลูกน้องไม่เป็นลูกจ้างเขาแล้ว เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะแล้ว อยากจะลงทุนทำการค้าการขาย หรือว่าบางท่านนี่นะครับผมอาจจะมีงานประจำอยู่ แต่ว่าอยากจะลงทุนไปด้วย การลงทุนในยุคปัจจุบันนั้น มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเช่าพื้นที่ ต้องมีหน้าร้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง ขายของผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลก็ได้ หรือไม่บางทีบางท่านนี่นะครับอาจจะลงทุนในหุ้นในทองตามแพลตฟอร์มต่างๆ มีเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับช่องทางในการลงทุนในยุคปัจจุบันนั้น มันง่ายแล้วก็มีหลายช่องทางนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบ ดวงการงานของท่านธุรกิจของท่านถ้ามีไพ่ใบนี้คือจะเจริญรุ่งเรืองมากๆ แต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะหนักเหนื่อยหน่อยนะครับในช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคม เพราะว่าต้องรับผิดชอบเยอะนั่นเองนะครับ เช่นถ้าออกมาทำธุรกิจของตัวเองนี่เหนื่อยแน่ๆนะครับ คือบางทีมันหยุดไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วก็ทำงานไม่เป็นเวลาเวลาด้วยนะฮะ ถ้าเป็นธุรกิจของตัวเอง หรือคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างคนที่ทำงานรับราชการก็คือจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ ผมลืมไพ่ใบนี้ไปนะครับ ก็คือไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีฉลูนั้น มันมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เช่น โยกย้ายเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานให้โตขึ้นสูงขึ้น หรือว่ามีการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยใหม่ บางทีบางท่านนั้นต้องไปรับตำแหน่งใหม่ ที่ต่างพื้นที่อย่างนี้เป็นต้นก็มีความจำเป็นนะครับ จะต้องย้ายที่อยู่ที่อาศัยเพื่อให้ใกล้ที่ทำงานแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ดวงชะตาของท่านถ้ามีไพ่ Temperance ก็หมายความว่าจะมีโอกาสเดินทางบ่อยด้วยนะครับ ผู้ที่เกิดปีฉลูครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ Justice เป็นช่วงของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคม ดวงการงานของท่านนั้นยังเติบโตมากๆเลยนะครับในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดี การค้าการขายก็คือจะดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามีไพ่ Justice นั้น ตัวท่านเองต้องระมัดระวัง ถ้าจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับ ต้องคิดให้เยอะหาข้อมูลให้ดี อย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าตามกระแสนั่นเองนะครับไพ่ Justice นี่ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวา มีโอกาสที่จะได้ติดต่อหน่วยงานราชการ ด้านเอกสารต่างๆ ส่วนบางท่านนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอาจจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของคดีความอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ต้องระมัดระวังด้วยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีฉลู เป็นดวงชะตาในช่วงของครึ่งปีหลัง โดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีฉลูทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ